พี่เสกขอน้องเสือ
ก็ให้อยากให้น้องเสือน้องกวางกลับมาอยากให้น้องเสือน้องกวางกลับมา
อยากให้น้องเสือน้องกวางกลับมา
เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดของคุณพ่อปีนี้อายุครบ 48 แล้วนะลูก
เอ่ยปากไว้นะคะเมื่อวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 48 ปีของตัวเอง ของขวัญที่พี่เสก โลโซอยากได้มากที่สุดเนี่ยก็คืออยากที่จะเห็นลูกชายนะคะนั่นก็คือน้องเสือ เสฏกานต์ แล้วก็ลูกสาวน้องกวางกรวีกลับบ้านเพื่อมาปรับความเข้าใจกันกรณีที่ผิดใจกับคุณแม่กานต์ วิภากรเมื่อปลายปี 2564 ค่ะ แน่นอนนะคะว่าไม่พลาดสายตาชาวเน็ตก็เข้าไปส่องใน Instagram ของเสือแล้วก็กวาง ก็ปรากฏเพียงแค่ IG Story นะคะที่โพสต์ถึงวันเกิดคุณพ่อเท่านั้นค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ